ฉาก เอ็น ซี อ่ะหนักหน่วงเหมือนเคยนะครับอาจจะยิ่งมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเรียนว่าคือแบบอ่านไปเนี่ยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวก็เจอ เอ็น ซี แล้วเดี๋ยวสักพักไม่กี่ตอนเดี๋ยวก็เจอแหละอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นความโหยหาจะเป็นความแบบตามหาต่างๆครับเรียนรู้สึกว่าเจ็ดปีเนี่ยไม่มีจืดจางเลยพวกเขาอ่ะไม่มีหมดโปรเลยนะครับยิ่งรักกันมากขึ้นอ่ะ สวัสดีครับทุกคนเรนจาก RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเรนอาจจะมารีวิวหนังสือนิยายให้กับทุกคนได้ดูกันนั่นเองจะบอกว่าหนังสือนิยายเรื่องนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยเรียกร้องเรนอ่ะเข้ามากันนานมากนะครับแล้วก็เยอะมากๆว่าอยากให้เรนอ่ะเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เนี่ยมีเนื้อหายังไงบ้างซึ่งวันนี้นะครับเรนก็เลยหยิบเรื่องนี้มารีวิวนั่นเองนั่นก็คือเรื่อง TharnType Story ภาคพิเศษอาถรรพ์รักเจ็ดปีนั่นเองแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเนื้อหาข้างในนะครับเนี่ยนะจะพูดถึงรายละเอียดของหนังสือนิยายเรื่องนี้ก่อนละกันเรื่องนี้นะครับแต่งโดยเมเม่นะครับจำนวนเนื้อหาเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับจะมีทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเจ็ดหน้านะครับแบ่งเป็นยี่สิบสามตอนหลักแล้วก็สองตอนพิเศษนั่นเองราคานะครับจะอยู่ที่สามร้อยบาทเนาะคือเลยรู้สึกว่ารูปเล่มเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูว้าวมากนะครับอาจจะรู้สึกเฉยๆด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าเป็นปกสีดำธรรมดาครับแล้วก็มีชื่อเรื่องธรรมดาปกติเลยนะครับรู้สึกว่าไม่ได้ว้าวมากแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าพิเศษอะครับคือสำหรับรูปเล่มเนี่ยเลยรู้สึกว่าแบบกลางๆเลยนะ เนื้อหาของเล่มนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องราวของธารกับไทป์นะครับหลังจากที่พวกเขาอะคบกันมาจนถึงเจ็ดปีแล้วนะครับว่ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นบ้างเนาะคือจะบอกว่าพวกเขาเนี่ยโตขึ้นนะครับแล้วก็ทำงานแล้วด้วยกันทั้งคู่เนาะไทป์เนี่ยจะเป็นนักเวชศาสตร์การกีฬานะครับทำงานที่โรงพยาบาลคือระหว่างทางเนี่ยบอกเลยว่าเส้นทางของเขาอะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับมีอุปสรรคบ้างหัวหน้าไม่ชอบบ้างนะครับทำให้เขาอะก็มีความแบบไม่พอใจมีอาการหงุดหงิดบ้างแต่ว่าระหว่างนั้นนะครับทาเนี่ยก็ให้กำลังใจนะครับคอยปลอบแล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากคืออยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอดนะครับมีความหวานแหววแล้วก็น่ารักแบบกุ๊กกิ๊กมากๆคือเปิดมาเนี่ยด้วยความน่ารักมีความแบบโอเคนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนั่นเองแต่ว่าระหว่างทางครับอุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับสำหรับเล่มนี้เนาะคือเล่มบอกเลยนะครับว่ามีความดราม่าค่อนข้างสูงเลยอะเริ่มจากปัญหาแรกเลยนะครับที่เขาอะคิดเห็นไม่ตรงกันเลยเนาะเพราะว่าทานอยากแต่งงานมากๆแต่ว่าไทยอะไม่เห็นด้วยนะครับคือไทยรู้สึกว่าเฮ้ยการแต่งงานอะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับของพวกเขาทั้งสองคนเนื่องจากมันไม่ใช่ทุกคนอะที่สามารถยอมรับในเรื่องของเพศของพวกเขาได้ถึงแม้ทุกคนบอกว่าเฮ้ยเข้าใจแล้วก็ยอมรับแต่จริงๆแล้วว่ามันไม่ใช่ทุกคนอะที่จะยอมรับในเรื่องนี้ได้และไทยรู้สึกว่าเฮ้ยพิธีการอะไม่จำเป็นเลยอะขอแค่พวกเขาทั้งสองคนรักกันอะไม่จำเป็นจะต้องมีงานแต่งงานก็ได้ซึ่งทางน่ะก็มีอาการแบบงอนๆแบบไม่เข้าใจก็คือมีอาการแยกกันสักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับบวกกับช่วงนั้นน่ะทานก็ไปทำงานต่างจังหวัดด้วยก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะครับการที่พวกเขาอ่ะคิดเห็นไม่ตรงกันนั่นเองถือเป็นชนวนสำคัญเหมือนกันเกิดเป็นช่องว่างระหว่างพวกเขาเกิดขึ้น เปิดโอกาสให้มือที่สามเข้ามานั่นเองจะบอกว่ามือที่สามคนนี้นะครับมีความร้ายมากไม่สนใจเลยนะว่าไทยจะมีแฟนหรือเปล่านู่นนี่นั่นคือเขาแค่ชอบอะแล้วก็อยากได้มากๆก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวดราม่าต่างๆกันเกิดขึ้นเนาะจะบอกว่าตอนนี้น่ะเล่นอ่านก็คือรู้สึกอึดอัดมากทุกคนแล้วก็ลุ้นไปด้วยอะคือทั้งสองคนเนี่ยเขารักกันมากนะครับแต่ว่ากำแพงค่อนข้างที่จะสูงมากๆอีกคนนึงอ่ะรู้สึกผิดหวังมากๆแบบเคยนอกใจได้ยังไงแบบเขาไว้ใจมากขนาดนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยอีกคนนึงก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะแล้วก็เขาไม่ได้คิดอะไรกับผู้ชายคนนี้เลยแต่ว่าท่านอะแบบเข้าใจผิดเขาก็เลยเกิดการทะเลาะกันค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆแบบไม่คุยกันเลยอ่ะทุกคนเกิดเป็นแบบ topic ที่แบบหนาหูมากๆกับเพื่อนของเขาทุกคนก็คือแบบพยายามช่วยต่างๆนะครับเกิดเป็นเรื่องราวที่แบบดราม่าค่อนข้างหนักมากแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็ผ่านกันมาได้นะครับมีการปรับความเข้าใจต่างๆกันแหละคือเลยรู้สึกว่าระหว่างทางอ่ะมันจะมี detail ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับมีในเรื่องของครอบครัวบ้านแล้วก็ไทยอ่ะไปบวชบ้านต่างๆนะครับก็จะเป็น moment ที่แบบมีความดราม่าแล้วก็จะมีความกุ๊กกิ๊กแสดงความรักต่างๆเกิดขึ้นน่ะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเรนถือว่าภาคเนี่ยก็คือเป็นบทสรุปความรักของพวกเขาได้ดีมากๆแบบชอบมากอาจจะมีความดราม่านะเรนว่าแต่ว่าในความดราม่าก็จะมีความแบบดีงามแล้วก็หวานแววหวือหวาแล้วก็แซ่บเหมือนเคยแน่นอน มาพูดถึงความรู้สึกตอนหนังสือนิยายเรื่องนี้กันบ้างนะครับจริงๆแล้วอ่ะเรนต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลง detail ลึกมากนะเพราะว่าคือเรนรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนอ่ะได้อ่านกันจริงๆแล้วก็เรียนรู้พวกเขาไปด้วยกันนะครับเนื่องจากภาคนี้เนี่ยเป็นบทสรุปแล้วก็เป็นเส้นทางความรักที่แบบตอกย้ำว่าพวกเขาเนี่ยรักกันมากจริงๆไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรบ้างอะไรเงี้ยคืออยากจะไม่ spoil มากอ่ะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้อ่านกันนั่นเองก็เลยอาจจะพูดแบบภาพรวมอาจจะไม่ได้ลง detail ลึกมากนั่นเองแต่บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยหวานแหววมากทุกคนแบบดีงามมากๆเลยนะฉาก เอ็น ซี อ่ะหนักหน่วงเหมือนเคยนะครับอาจจะยิ่งมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเรียนว่าคือแบบอ่านไปเนี่ยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวก็เจอ เอ็น ซี แล้วเดี๋ยวสักพักไม่กี่ตอนเดี๋ยวก็เจอแหละอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นความโหยหาจะเป็นความแบบตามหาต่างๆครับเรียนรู้สึกว่าเจ็ดปีเนี่ยไม่มีจืดจางเลยพวกเขาอ่ะไม่มีหมดโปรเลยนะครับยิ่งรักกันมากขึ้นอ่ะยิ่งเจออุปสรรคเนี่ยพวกเขาก็ยิ่งแบบรักกันอ่ะทุกคนถึงแม้จะมีความดราม่าต่างๆแต่ช่วงระหว่างที่พวกเขาห่างกันอ่ะมันก็จะมีความโหยหายิ่งพิสูจน์ได้ว่าพวกเขาอ่ะรักกันมากแค่ไหนนั่นเองครับเรียนรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยดีงามมากนะครับอ่านไปเนี่ยทำให้เราอ่ะได้กลิ่นอายบรรยากาศเก่าๆตอนที่เขาอ่ะรักกันตั้งแต่แรกนะครับกว่าที่จะรักกันเนี่ยเจออุปสรรคอะไรบ้างนะครับแล้วก็เจอความร้ายของไทยที่ยังคงเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมแบบก็คือแบบร้ายมากขึ้นนะครับจ้องแผนการต่างๆเรียนบอกเลยว่าเคยเรื่องนี้เนี่ยไม่ผิดหวังจริงๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการ mention ถึงหลายคู่เหมือนกันนะครับอย่างเก่งก้าเทคโนต่างๆจะมีต้าตั้มด้วยนะครับรู้สึกว่าตัวละครหลายๆตัวละครเนี่ยก็ยังหวนกลับมาอยู่นะครับก็ยังแบบเออทำให้เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ completely มากๆแบบ perfect มากๆนะครับทุกคน ก็ดีนะครับอยู่ในเฉดที่มีความโรแมนติกดราม่าแบบหวือหวาด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะครบมากๆใครอยากรู้นะคะว่าอาถรรพ์รักเจ็ดปีเนี่ยจะมีผลต่อความสัมพันธ์ของพวกเขาไหมและพวกเขาเนี่ยสามารถข้ามผ่านมาได้ยังไงบ้างธารเนี่ยยังรักแล้วก็ห่วงไทป์เหมือนเดิมเหมือนตอนแรกๆหรือเปล่านะครับส่วนไทป์เนี่ยจะมีความขี้โมโหเหมือนเดิมไหมแล้วก็โตขึ้นตามวัยหรือเปล่านะครับเลยนะอยากจะให้ทุกคนนะไปหาคำตอบพร้อมๆกันในหนังสือนิยายเรื่องนี้นะครับก็คือ TharnType Story ภาคพิเศษอาถรรพ์รักเจ็ดปีนั่นเองสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับหวังว่าทุกคนน่ะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย